ส่องคอมเมนต์ชาวเกาหลีหลังเห็นพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมาก ก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีกันนะครับเรามาทำความรู้จักเกาหลีสักเล็กน้อยดีกว่านะครับคือประเทศเกาหลีเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยสักหน่อยนะครับก็คือเคยมีทหารมาทำรัฐประหารยึดอำนาจเป็นของตนกันเองนะครับ มีประชาชนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยมาแสดงต้องการความเสรีภาพ และสามารถจัดการนายพลทีละคนทีละคนไปได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนการจะได้มาซึ่งเสรีภาพเนี่ยก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนั่นก็คือการล้มหายตายจากของพี่น้องประชาชน ของชาวเกาหลีนะครับซึ่งในบริบทในส่วนตรงนี้เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ เอาละครับเราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่น้องชาวเกาหลีที่ได้เห็นการเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกกันยังไงบ้างครับไปลองฟังกันเลย ฉันเป็นคนเกาหลีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ขอให้คนไทยปราศจากความอยุติธรรม ขอให้เสรีภาพและสันติภาพที่แท้จริงคงอยู่ในประเทศไทย หนทางสู่ประชาธิปไตยนั้นยาก เราขอเป็นกำลังใจให้ประชาธิปไตยอย่างรากในประเทศไทย เป็นที่น่าแปลกใจที่มีสวสองร้อยห้าสิบคนที่แต่งตั้งโดยกองทัพไทย มีเสียงเหนือสิ่งอื่นใด การเมืองควรทำโดยคนรุ่นใหม่ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเลือกตั้งอย่างสมศักดิ์ศรีของประเทศไทย คนไทยตื่นแล้วฉันอิจฉาคุณและสนับสนุนคุณ ในสาธารณรัฐเกาหลี ผู้คนถูกบดบังชั่วคราวจากความสนใจเรื่องหน้าตา และความบันเทิง ประธานาธิบดีได้กระทำการอย่างหุนหันพลันแล่น เสียจนตัดสินใจที่ผิดพลาด อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าประธานาธิบดีของเขาเนี่ยไปตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะครับใครมีคอมอ่ามีข้อมูลนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย เบื้องหลังของทหารคือราชวงศ์เพราะระบบการเมืองที่ดีเป็นไปได้ยากหากมีราชวงศ์เกี่ยวข้องในส่วนตรงนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่บางคนอาจจะเห็นด้วยแต่สำหรับผมเนี่ยเบื้องหลังไม่ใช่ราชวงศ์แต่คือ ซี พี พิธาพูดถึงเกาหลีหลายครั้งว่าเป็นแบบอย่างที่ได้รับชัยชนะในระบอบประชาธิปไตยและวันหนึ่งเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายของเราได้ ต่อสู้และเสียชีวิตในการนำพาประชาธิปไตยกลับมา พวกทหารยังจับกุมเด็กหญิงอายุสิบห้าปี เพียงเพราะเธอต่อต้านพวกเขา จนถึงทุกวันนี้ พิธาและพรรคก้าวไกล คือความหวังของคนรุ่นใหม่ที่จะมีอนาคตที่ดีขึ้น ไทยและเมียนมาตื่นตัวท่ามกลางกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตาม กว่าจะผ่านกระบวนการประชาธิปไตยได้นั้น คุณจะต้องผ่านความยากลำบากมากมาย หากสำเร็จก็จะยืนหยัดในฐานะผู้นำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหากล้มเหลว ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็จะยิ่งกว้างขึ้น และผู้มีอำนาจจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อไป เชียร์ไทยกับเมียนมา ผมหวังว่าคลื่นแห่งประชาธิปไตยจะมาถึงประเทศไทยเช่นกัน ควรเรียนรู้แนวคิดของสาธารณรัฐเกาหลีที่กำจัดทหารการเมืองทีละคน ฉันเชื่อว่าตอนนี้ศักยภาพทางทหารนายพลไทยค่อนข้างน้อย นายพลที่รู้แต่รับผลประโยชน์มากเกินไป จะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่น้อยลง รวมถึงความสามารถที่แท้จริง อำนาจทางการเมืองมากกว่าการทหาร ทหารเป็นเพียงเครื่องมือในการครอบงำทางการเมือง อย่าไปกลัวพวกเขา อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าผลการเลือกตั้งทั่วไปจะเป็นอย่างไร วุฒิสภาก็ถูกทหารควบคุมอย่างเข้มงวด กลุ่มผู้มีอำนาจจะไม่ยอมปล่อยอำนาจจากมือโดยง่าย หากท้าทายอำนาจทหารมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดรัฐประหารขึ้นอีก ส่วนตัวผมมองว่าโอกาสที่จะเกิดรัฐประหารอีกครั้งเนี่ยผมว่าค่อนข้างน้อยนะ เพราะอะไรนะหรือ นั่นก็เพราะว่าเขตเลือกตั้งนะครับ ในเขตต่างๆที่เป็นเขตของทหารนะครับ พวกเขาส่วนใหญ่เขาเลือกก้าวไกลกับเพื่อไทยนะครับ ผมมั่นใจว่านายพลต่างๆเนี่ยไม่กล้าใช้ลูกน้องของตนเองนะครับ เพราะว่ากลัวจะโดนยิงเองนะครับ <laughs> ใครที่เป็นใครที่เป็นทหารเมื่อหัวหน้าของคุณชวนไปทำรัฐประหารก็ฝากยิงด้วยนะครับ อันนั้นคือ อี เอ็กซ์ พี ที่จะทำให้คุณได้เลื่อนยศและปกป้องประชาธิปไตยของประเทศไทยด้วยนะครับ เรามาทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยกันเถอะ กองทัพต้องยุติลง ทหารไม่ได้ทำอะไรที่ดีขึ้น ค่อนข้างจะทำให้ประเทศเน่าเฟะ และเมื่อทหารหายไป เศรษฐกิจจะดีขึ้นเอง ประเทศไทยเพิ่งเริ่มต้น การปฏิรูปกองทัพไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากมากมาย หากพวกคุณพร้อมสู้ ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง แต่นี่จะไม่ใช่จุดสิ้นสุด หลังจากนั้นจะต้องต่อสู้กับทุจริตของสื่อและกระบวนการยุติธรรม ประเทศต่างๆ เช่นเกาหลีและบราซิล กำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ถ้ากองทัพเห็นผู้คนสำคัญกว่า พวกเขาจะลาออกง่ายๆ และไม่ทำรัฐประหารอีกต่อไป ประชาธิปไตยไม่สามารถรักษาได้ด้วยการเลือกนักการเมืองที่มีแนวคิดพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียว ตอนนี้เกาหลีใต้ต้องการการปฏิรูปการดำเนินงานคดีทางการเมือง และประเทศไทยต้องการการปฏิรูปการทหาร และคุณจะทำอย่างไร หากทหารจะทำรัฐประหารอีกครั้ง และเข้าสู่อำนาจ ประวัติศาสตร์การเมืองไทยเป็นเรื่องราววกวนกลับมาที่เดิม กองทัพมักจะยึดอำนาจอีกครั้งเสมอ กษัตริย์ก็ทรงรับทราบการรัฐประหารของกองทัพและเซ็นให้ผ่านเสมอ ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ต้องรอรับชมรับดูต่อไปนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีความสามารถสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ จะสามารถรักษาประเทศไทยให้คงอยู่ไว้ประชาธิปไตยต่อไป หรือจะมีรัฐประหารก็ต้องให้เขาทำงานก่อนนะเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผู้คนต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่นักการเมืองหัวโบราณ พวกเขามีแนวคิดเหมือนกันทั้งหมด เราก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ควรออกมาปฏิรูปให้ประเทศของเราก้าวไปไกลให้มากกว่าเดิม ประชาชนของไทยนั้นทรงพลัง แต่พวกเขาจะอยู่รอดได้หรือไม่ คุณไม่มีคำตอบแน่ หากใช้วิธีแบบทักษิณ ขอให้มีสปิริตและความเชื่อมั่นที่จะจัดการกับทหารให้กลายเป็นขี้ ทหารจะถูกแทนที่อย่างง่ายดายหรือไม่ ฉันรู้สึกเหมือนดูซีรีส์มันสนุกมากหากติดตามการเมืองไทย อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะ มันเหมือนซีรีส์มาก คือต้องลุ้นตลอดเลยว่ามันต้องผ่านอันนี้ให้ได้ ผ่านอันนี้ให้ได้ ผ่านอันนี้ให้ได้ แต่มันคือชีวิตจริงนี่สิ โคตรลุ้นแล้วมันเสียวมาก จบจากฮาร์วาร์ดเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้จะมีคนเก่งแบบนี้มาเล่นการเมือง ต้องทำให้พวกทหารแตกคอกันเอง แล้วพวกคุณจะชนะ เป็นประเทศที่มักใช้เชื้อพระวงศ์ยุยงให้เกิดรัฐประหาร อย่างไรก็ตาม เขาดีกว่าลีจุนซอก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าลีจุนซอกคือใครราชวงศ์หรือเปล่านะครับ ใครมีข้อมูลนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย นายกคนใหม่ของไทยจบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด คุณไม่อยากย้ายมาทำงานที่โซลบ้างเหรอ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายนะครับ ไม่ว่า จะให้กำลังใจจะลุ้นระทึกกับการเมืองไทยเหมือนกันนะครับ <laughs> เหมือนซีรีส์อ่ะผมโคตรรู้สึกเหมือนซีรีส์อ่ะตอนแรกก็ลุ้นว่าอันนู่นอันนี้เป็นขั้นตอนเป็นตอนยาวๆแต่เนี่ยมันคือชีวิตจริงเว้ยโอ้โห มันเสียว <laughs> มันมีผลกระทบกับ คนไทยทั้งประเทศนะ ก็ต้อง คอยให้กำลังใจ กันต่อไปนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ <laughs> โอเคครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย คลิปนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ